อย่าเพิ่งซื้อเหมือนเดิมอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยเขาทำให้มันเลอะเละทำไม อ๋อเป็นผ้าอเนกประสงค์ผ้าดูดทุกอย่างน้ำมันเฮ้ยได้จริงเหรอวะแค่รูดก็สะอาดแล้วผ้าสกปรกแค่ไหนก็เอาไปซักแล้วเอาไปใช้ใหม่ได้หาไม่เชื่ออย่าเพิ่งซื้อจัดมาดิน้องมา เฮ้ยมีหลายผ้าเลยโอ้โหโอ้ได้มาเป็นปึ้งแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งอย่าเพิ่งซื้อเหมือนเดิมมา
เขาเรียกว่าผ้าใยบวบนะ
ผ้าใยบวบ
ฉันต้องมาแดดตรง <laughs> แดด
อันนี้ก่อนนะ
ได้
ว่าจริงไหมเรามาลองดู ยังไงวะหรือว่ากูทำไม่เป็นวะก็ตามธรรมชาติของผมเนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้หน่อยอ่ะอันนี้เห็นจริงๆไง
เออให้เห็นจริงๆ
มันก็ไอ้นี่ในระดับหนึ่งเว้ยดีกว่าผ้า เห็นอยู่ใช่ไหมในเฟซ
เห็นพี่เห็น
ถ้าออกแรงก็โอเคอ่ะ ก็ซับได้เยอะ
แล้วล้างออกไหม
ล้างออกไหม เนี่ยสะอาดปกติเลย not bad ผมให้8 เต็ม 10